ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง กิเลนน้อยมาแล้ว ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
สุดยอดไปเลย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
Perfect อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สายฟ้าฟาด
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด
กิเลนน้อยมาแล้ว นกหรือยัง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
ไว้ชีวิตด้วยเธอ สุดยอดไปเลยแน่นอน
จรวดไฟทะลุ อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เปลือกหอยไข่มุก
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ยอดไปเลย
กิเลนน้อยมาแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
จรวดไฟทะลุ อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย
ไอ้พวกกิเลนน้อย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
กิเลนนำโชค
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
จะระเบิดแล้ว
เปลือกหอยไข่มุก
ให้เรียบเลย
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง กิเลนน้อยมาแล้ว
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
โชคหล่นทับ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
จัดการที่
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เงินทองไหลมา
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้าผู้อันดับ
เทพเจ้ามังกรเห็น